ครับน้องฟ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ลุงดอนกำลังขี่รถจะกลับจะกลับบ้านนะครับ ถนนสาทรนะครับแยกสาทรนราธิวาส นะครับจะมีสะพานลอยฟ้า ที่เป็นสะพานลอย นะครับสำหรับข้ามถนนสาทร ตรงสี่แยกสาทรนราธิวาส แล้วก็มีการประดับประดาด้วยไฟ นะครับเป็นทั้งไฟกระพริบ แล้วก็เป็นทั้งไฟสปอตไลท์สีต่างๆนะครับนะฮะสวยงามมากแล้วครับ นะครับ High Season หรือเราเรียกว่า Winter Season นะครับเป็นฤดูท่องเที่ยวฤดูหนาวเริ่มแล้วครับบรรยากาศ High Season Winter Season ของกรุงเทพมหานคร ปกติเราจะเจอหน้าลานเบียร์หน้าห้าง World Trade Center นะครับ นะฮะประดับประดาด้วยต้นคริสต์มาสเทียมแล้วก็มีไฟสีสันต่างๆหรืออาจจะเป็นแยกเซ็นทรัลชิดลม นะครับตรงถนนชิดลมนะก็จะเป็นต้นคริสต์มาสจำลองนะครับแล้วก็มีประดับประดาไฟ เตรียมต้อนรับเทศกาลนะครับ Christmas Day Eve นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ทันจะถึงคริสต์มาสเลยครับยังไม่ทันจะถึงยี่สิบห้าธันวาเลยต้อนรับลมหนาว นะครับด้วยการ นะฮะประดับประดาไฟสีต่างๆที่ถนนสาทรแยกสาทรตัดถนนนราธิวาสที่เราเรียกว่าแยกสาทรนราธิวาส นะครับมุมหนึ่งก็จะเป็นตึก พี ดับเบิลยู ซี อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นตึกสาทรทาวเวอร์ นะครับ สาทร นครทาวเวอร์ครับขอประทานโทษด้วยเรียกชื่อผิด นะครับมีไฟประดับสีสวยงามมากเลยครับ ก็เลยถ่ายภาพมาให้ดูบรรยากาศค่ำคืนนะครับมีแสงสีเสียงนะครับ นะฮะเสียงต้องเข้าไปใกล้ถึงจะได้ยิน นะครับนี่ครับแสง ไฟสปอตไลท์นะฮะเริ่มมีการประดับประดาเพื่อเรียก บรรยากาศการท่องเที่ยวกลับมาแล้วครับ อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับคือถ้าลุงดอนหยุดหายใจเมื่อไหร่ก็งานเข้ามานั้นนะครับทั้งตระกูลทั้งประเทศไทย ลุงดอนรู้ตัวครับสวัสดีครับคุณจันเบนถ้าลุงดอนหยุดหายใจเมื่อไหร่ประเทศไทยงานเข้านะครับตระกูลผู้มีอำนาจก็งานเข้า ลุงดอนก็ดับเครื่องชนแล้วครับต้องชนแบบนี้ครับถึงจะเอาตัวนักสู้ทั้งหลายออกมาให้สำเร็จ นะฮะชนแบบไม่ต้องคิดอะไรแล้วเตรียมทิ้งทัวร์แล้ว นะฮะ ถามว่าลุงดอนเก็บของสำคัญนะฮะของที่เป็นสิ่งที่ดีลุงดอนถึงบอกนะฮะไม่มีลากสั้นไม่มีลากยาว นะครับสี่คนนะลากลงเหวฟ้ากับฝนก็ลากลงเหว นะลุงดอนยังอยู่ครับป๊อกกี้ยังอยู่ถามทำไงอะฮะ นะก็ลากทุกสิ่งทุกอย่างลงมาสู่ประชาชน ลงมาสู่มวลชนในกลุ่มม็อบ นะฮะทำในสิ่งที่ดีให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข นี่นะครับต้องลากอย่างนี้ครับ นะฮะไม่ลากสั้นนะครับไม่มีครับยาวยาวยาวไม่มีไม่มีลากสั้นไม่มีลากยาวนะฮะลากลงเหวทั้งตระกูลเลยนะฮะฟ้ากับฝนก็ลากลงไปอยู่ในเหวนะฮะตามเจ้านายคุณไปนะปิดตำนานครับ ลุงดอนยังอยู่ต่อครับก็ทำไปเรื่อยๆครับไม่รู้ฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตตัวเอง นะฮะลุงดอนไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตตัวเองแต่ในเมื่อลุงดอนทำสิ่งที่ดีก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับประชาชนประชาชนก็จะอยู่ดีมีสุขถ้าถึงเวลานั้นแล้วลุงดอนทำสำเร็จ เขาเข้าใจทำสีของไฟนะครับ ทีแรกทำเป็นสีเดียวแล้วก็เปลี่ยนไปทีละสีทีละสีแล้วก็ตอนนี้เป็นสีแสดสีเขียวสีม่วงสีน้ำเงินแล้วก็ตามด้วยสีขาวสีคราม นะครับเขาก็ใจทำนะฮะ แต่ลุงดอนยังไม่เห็นเลยครับว่าสปอตไลท์อยู่ตรงไหน แล้วทำไมแสงมันตกกระทบสีสวยงามมากเลย นะครับนะคนก็มาเก็บภาพกันเต็มเลยครับนานๆทีจะมีแสงสีสวยงามยามค่ำคืนในสถานที่สาธารณะของกรุงเทพให้ดู แม้แต่ตัวทางเดินบนสะพานลอยที่เชื่อมแยกทั้งสี่ทิศของแยกสาทรนราธิวาสก็ประดับประดาไปด้วยไฟสีต่างๆตามลุงดอนไปดูครับ นะฮะแม้แต่บนสะพานลอยเอง ก็มีสีสันสวยงามครับ นะฮะ บนสะพานลอยเองก็มีสีสันสวยงาม ไม่รู้ว่าเขาเอาหลอดไฟไปประดับประดาไว้ตรงไหน แต่พอฉายออกมาเป็นแสงสวยนะเมื่อกี้เป็นสีชมพู นะคราวนี้ก็เป็นสีม่วงนะเป็นสีฟ้า นะครับ ไม่รู้อ๋อหลอดไฟอยู่บนหลังคาครับท่านผู้ชม นะฮะหลอดไฟอยู่บนหลังคา หลอดไฟอยู่บนตัวอยู่ในตัวอาคารโอ้ก็ใช้ไฟเปลืองเหมือนกันนะประดับประดาไฟซะเต็มที่เลย นะติดสปอตไลท์ไฟทั่วไปหมดทั้งบนหลังคาทั้งในตัวอาคารทั้งที่ตรงแยกตามจุดต่างๆแล้วก็ฉายไฟมาที่ นะฮะที่ตรงที่เป็นหลังคาที่เป็นที่เห็นเนี่ยครับ อ๋อถนนไม่ต้องกลัวครับทางเกวียนคล้ายๆอะครับ นะฮะถนนข้างล่างคล้ายๆทางเกวียน นะฮะเป็นทางเกวียนที่พอที่จะวิ่งไหวครับ อ่าเขาเรียกว่า ฟื้นเมืองเชื่อมย่านสานอนาคต ห้าโครงการสู่ ห้าย่านรับปีใหม่คนกรุงเทพนะฮะมันจะถ่ายลงไปข้างล่างนี่ก็จะเห็นนะฮะตะบ้าปูปะปูปะ ฮะตะลุ่มปุ่มปูครับ สวัสดีครับคุณสารวินครับ มีอวยพรตระกูลแล้วครับ เนี่ยทำเป็นไฟกระพริบเนี่ยครับคราวนี้ เป็นสะพานเชื่อมรถไฟฟ้าบนถนนสาทรนะครับ สะพานเชื่อมกับทางของรถไฟฟ้า อีกฝั่งหนึ่งไม่มีไฟครับไฟจะมีฝั่งเดียวฝั่งที่มาจากสี่แยกเตรียมทหารเก่าสะพานไทยเบลเยียมวิ่งตรงมาก็จะเจอสะพานลอยฟ้าที่เชื่อมกับรถไฟฟ้า นะครับแล้วเขาก็จะทำไฟประดับประดาไฟฉายมาที่ตัวสะพาน นะครับเป็นสะพานที่ใช้เชื่อมย่าน ห้าย่านในอนาคต นะผมไม่ยักรู้ครับสวนลุมร้อยปีแล้วครับ นะ พอดีครับถ้าทำอย่างนี้แล้วทำให้กรุงเทพมันเจริญแต่อย่าลืมหันงบไปสู่ต่างจังหวัดแดนทุรกันดารด้วยนะครับเพราะเราก็สงสารต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับ นะที่ว่า เนี่ยคนก็มาเก็บภาพมันเต็มเลยเพราะไฟสวยมากครับ ถ้าถามว่าค่าไฟมิเตอร์ไฟขึ้นเท่าไหร่ก็คงไม่ต้องสืบ นะฮะถ้าเป็นไฟบ้านแล้วจัดอย่างนี้ก็บ้านะฮะ ตัวเลขวิ่งยิบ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 เลยครับ ครับคุณทองทองบอกว่าขายเครียดดีครับ นะแล้วเพลิดเพลินจากภาษีประชาชนเอ้าครับไม่เถียงครับตรงๆเลยครับถูกต้องครับ นะฮะค่าไฟก็ภาษีประชาชนทั้งนั้นนะฮะ แค่การสร้าง ตัว ทางเชื่อมหลังคาแล้วก็โครงเหล็กทั้งหลายนี่ก็ไม่รู้ว่าว่าเราเข้าไปกี่ล้าน นะครับ เป็นรถไฟฟ้าวิ่งครับ รถไฟฟ้าวิ่งอยู่ข้างบน ก็ยอมรับฮะสวยงามครับประดับประดาไฟเพื่อต้อนรับ high season หรือ winter season เพื่อเรียกนักท่องเที่ยวให้กลับมาใช้บริการใน เรื่องราวต่างๆในกทมนะครับ ใช่ครับสะพานเชื่อมตึกเอ็มไพร์ครับ ตรงแยกสาทรนราธิวาสนะครับ มีด้านหนึ่งตึกสาทรนครทาวเวอร์ ด้านหนึ่งตึก พี ดับเบิลยู ซี และอีกด้านหนึ่งไม่รู้ตึกอะไรอะฮะ มองไม่เห็นชื่อตึกแต่เพราะว่าไม่ได้เดินไปดูอาจจะเป็น Empire Tower หรือเปล่ายังไม่แน่ใจครับ แต่ตึกเบ้อเร่อเลยครับ ตรงแยกสาทรตัดสาทรตัดนราธิวาสเนี่ยมันมีตึกสูงสี่มุมเลยครับมุมที่หนึ่งคือสาทรนครทาวเวอร์มุมที่สองตึก พี ดับเบิลยู ซี มุมที่สามเป็นตึกที่อยู่ติดกับแอสคอต และอีกมุมหนึ่งไม่รู้ตึกอะไรครับสูงปรี๊ดเลยครับ นะฮะพอดีข้อมูลไม่แม่นกับถนนสาทร เนี่ยแสงสีเสียงบรรเลงเพียบเลยครับ เป็นสะพานเชื่อมรถไฟฟ้านะบรรยากาศค่ำคืนบรรยากาศ คนเมืองของคนกรุงที่มีลมหนาวพัด นิดๆแล้วแล้วก็นะครับ ก็ประดับประดาแสงสีเสียงซะเพื่อให้กรุงเทพมีชีวิตชีวา นะครับ นะ จะดูไกลๆนะถ้าดูไกลสวยมากเลยครับต้องดูไกลถึงจะสวย แยกสาแยกสาทรตัดนราธิวาสเนี่ยฮะคือแยกใหญ่มากเลยครับ นี่ครับเป็นไฟดิสโก้ด้วยครับ ครับใช่ครับ งบค่าไฟ นะ อ๋อดึกแล้วมั้งครับคนก็เลยไม่ค่อยเดินก็มีคนมายืนอยู่ไม่กี่คนก็ถ่ายรูปส่วนมากก็ลงรถไฟฟ้าขึ้นรถไฟฟ้ากันมาครับ นู่นนะฮะจะมองไปไกลๆฮะมีคนเดินแล้ว นะฮะมีคนเดินมาข้ามแยก บางคนก็เดินออกมาจากสถานีรถไฟฟ้าสาทร นะครับ คนก็น้อยฮะเศรษฐกิจอย่างนี้พิษภัยเศรษฐกิจอย่างนี้ระวังนะครับโควิดตัวใหม่ของแอฟริกาใต้พ่นพิษนะครับ แทบทุกประเทศนะครับป้องกันแล้วครับตอนนี้ นะฮะระวังนะครับ บรรยากาศอย่างเงี้ยเย็นๆอย่างเงี้ยฮะ ยิ่งอากาศเย็นโควิด สิบเก้า ยิ่งชอบครับเรากลัวคลัสเตอร์ห้าใช่ไหมครับคลัสเตอร์ห้าไม่น่ากลัวครับแต่สายพันธุ์ใหม่ที่ออกมาจากแอฟริกาใต้ที่ทุกประเทศในโลกตอนนี้ปฏิเสธกันเป็นแถว นะฮะกลัวครับกลัวสายการบินแอฟริกาใต้จะพานะฮะ ของแปลกเข้าประเทศตัวเองที่ฮ่องกงก็มีติดเชื้อแล้วรายหนึ่งสองราย นะฮะประเทศไทยระวังให้ดีครับอย่าให้สายพันธุ์ใหม่จากแอฟริกาใต้เข้าประเทศไทยถ้าเข้ามาแล้วมาเจอหน้าหนาวนี่ฮะบันเทิงเลยครับตัวใครตัวมันนะครับ นะฮะระวังกันด้วยครับ นะฮะลุงดอนเคยเป็นโควิดแล้วครับสิบสี่วันหายอีกหกวันกลายเป็นเชื้อตายและกลายเป็นวิตามินเสริมสร้างร่างกายลุงดอนปัจจุบันก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนตัวใดทั้งสิ้นเพราะห้าสิบห้าแล้วครับกลัวฉีดแล้วจะอยู่ไม่ถึงนะเดี๋ยวน็อกนะก็เลยไม่ฉีดแล้วร่างกายก็ปกติ อ๋อลุงดอนไม่ได้ฉีดครับวัคซีนอายุเยอะแล้วครับฉีดเสร็จเดี๋ยวเป็นภาระลูกครับล้มหมอนนอนเสื่อ นะฮะไม่ฉีดแล้วยังแข็งแรงอยู่ก็เอาอย่างเงี้ยครับสู้ต่อครับ อ่าสวัสดีครับคุณทองทอง นี่ฮะก็มีคนเดินกลับมาจากแยกต่างๆเดินกลับมาจากรถไฟฟ้า บี ที เอส อ่า อ่าครับยุติการไลฟ์สดเลยนะครับจะกลับแล้วครับก็ให้ดูแสงสีเสียงที่สวยงาม นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกินข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็นอนแล้ว พรุ่งนี้ก็คงจะออกดึกทีเดียวเพราะไม่มีที่อื่นยังไม่ได้มีใครแจ้งมาว่ามีที่ไหนมั่งพรุ่งนี้เดี๋ยวรออัปเดตสถานการณ์ก่อน ถ้ามีก็คงจะออกด้วย อ่าครับขอบคุณมากครับคุณซีเคครับซันชินี่ครับมีให้ฉีดโมเดอร์นากับไฟเซอร์แล้วนะครับยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ครับถ้าฉีดเข้าไปแล้วเดินไม่ได้ล้มหมอนนอนเสื่อเป็นภาระลูกหลานมันก็งานงอกครับไม่เหมือนญี่ปุ่นนะเขารับผิดชอบสี่ล้านห้าล้านเลยครับแต่เมืองไทยฉีดเสร็จบอกว่าเบาหวานตีขึ้นสมองน้ำตาล overload น้ำตาล low tech นะฮะไม่มีจ่ายชดเชยโซยไปครับกลัวจะเป็นอย่างนั้นครับเอาครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอยุติการไลฟ์สดแล้วให้ดูแสงสีเสียงในยามค่ำคืนของกรุงเทพกับลมหนาวเย็นๆที่พัดมานะครับ ยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับแสงสีเสียงสวยมากเลยครับเดี๋ยวจากกันไปด้วยอีกสีหนึ่งนะครับดูที่สีเขียวแล้วจะเป็นสีอะไรอ่าสีเขียวแล้วก็เป็นสีฟ้าอ่อน นะครับ หรือว่าจากสีฟ้าอ่อนจะเป็นสีอะไรครับ สวยงามมากเลยครับทั้ง การก่อสร้างโครงสะพานนะครับแล้วก็การติดไฟประดับต่างๆเห็นด้านเดียวนะครับด้านนี้แต่ด้านอื่นจะไม่เห็นไฟตอนนี้ในจอเนี่ยเห็นเป็นสีม่วงแต่ข้างนอกจะเป็นสีขาวแล้วก็จะเป็นสีม่วงจางๆแล้วเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู นะครับเดี๋ยวหาสีถูกโฉลกก่อนครับแล้วค่อยลงไลน์ นะฮะเขาจะล่อลุงดอนสารพัดทุกรูปทุกแบบแต่บังเอิญลุงดอนถือเอโพดำเลยรอดอ้าวครับยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับกลับเป็นปกติแล้วครับสวัสดีครับ